สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ใบขาเลาะจะพาไปงานศพนะคะเพื่อนๆนี่เนาะเรานั่งรถก็เลยพามาให้ดูบรรยากาศข้างทางนิดนึงนะคะนี่คือโรงเรียนนะคะ High School โน่นเพื่อน นี่เป็น High School เนาะ เออ นี่เนาะชมบรรยากาศริมทางนิดนึงนะคะฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อนพายุเข้า บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนนี้เนาะ ไฟแดงอยู่นะคะ นี่เนาะเห็นบ่บรรยากาศ ไฟเขียวแล้วนะคะไปต่อนะคะ ให้ ให้มาชมบรรยากาศข้างทางนิดนึงนะคะมาดูสวนกุหลาบนะคะ เอ่อ Rose Garden นะคะเพื่อนนี่ใกล้ถึงแล้วนะคะเขาตัดลงหมดเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะนี่นะคะเพื่อนเนาะ ตรงนี้เป็นอัน park ตรงนี้เป็นสวนกุหลาบนะคะ Rose Garden นะคะตัดหมดเลยนะคะเพื่อนเพื่อให้มันแตกมาใหม่นะคะ นี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศนี่ก็สวยแล้วนะคะ ให้ชมให้ชมนะคะ เป็นเมืองในต่างจังหวัดนะคะเพื่อน เป็นเมืองในต่างจังหวัดก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ fresh air นะคะเพื่อนนี่เนาะให้เป็นบรรยากาศริมทาง นิดหนึ่งนะคะนานๆได้อันมีคนขับรถให้แล้วได้นั่งถ่ายนะคะเพื่อน ส่วนมากจะเป็นคนขับรถเองนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายในลักษณะแบบนี้นะคะ โบ นี่นะคะเพื่อน นี่ก็ <coughs> ถึงสุสานแล้วนะคะเพื่อน นี่เราก็ จะพาไปนะคะ This one or not? No, on the left. ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้พี่ใบอยู่ที่สุสานนะคะวันนี้เรามางานศพนะคะเพื่อนตอนนี้พิธีก็ เสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อน เขาเผานะคะเผาศพนะคะเพื่อนแต่ว่าเราจะไม่มีการ วางพวงหรีดหรือว่าดอกไม้จันทร์เหมือนเหมือนที่บ้านเราเนาะทำแบบ ศาสนาคริสต์นะคะเพื่อนเนาะแต่นี่พี่ใบพามาดูในสุสานนะคะเพื่อนนี้เนาะ นี่ก็เป็นสถานที่เก็บกระดูกต่างๆนะคะเพื่อนเนาะ นี่ใช่หมดเลยนะคะเพื่อนเนาะแต่ของพวกนี้ต้องอ่าต้องซื้อนะคะเนาะต้องซื้อ เออนี่เราก็พามาดูบรรยากาศในนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อนเออเห็นปะ กว้างนะคะกว้างไปยันโน่นนะคะเพื่อน ใช่หมดเลยนะคะเพื่อน นู่นไกลๆนู่นนะคะวันนี้อากาศมันครึ้มเพื่อน ถ่ายยากนิดนึงนะคะเพื่อนกว้างใหญ่มากเลยนะคะที่นี่นะคะสุสานในเมือง Maryborough ตรงนี้นะคะเพื่อน เออพามาให้ดูนะคะ พี่น้องมันนั่น มันกว้างกว้างเด้อืม นี่เราพามาให้ดูไม่กล้าอ่าเข้าไปใกล้มากนั่นเพื่อนเออนี่เนาะ พามาให้ดูพามาให้เปิงนะคะ อ่า กับ Lifestyle by Bai Buriram วันนี้นะคะถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆให้ให้ทุกคนได้ดูนะคะในในเมืองเมืองนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเออ เห็นนี่นี่นะคะฝนตกนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามางานศพแต่ว่าฝนมันตกนะคะมาทำพิธีในเรียบร้อยแล้วนะคะเลยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะถ้าใครชอบอย่างไรนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ พี่ใบด้วยนะคะขอบคุณหลายหลายนะคะ เห็นบ่อยเบิงเบิง ขอบคุณหลายๆนะคะไปแล้วไปแล้วนะคะ